สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วิดีโอที่น้องกำลังมองเห็นอยู่ตอนนี้คือน้ำโซดา ซึ่งน้ำโซดาเกิดจากการอัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปในน้ำ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เบากว่าน้ำค่ะ น้องสังเกตเห็นฟองไหมคะ ฟองนี้นั่นเองที่จะลอยขึ้นมาสู่ผิวน้ำสวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองนักเรียนทุกคนเลยนะคะ สำหรับวิดีโอการทดลองวันนี้จะเป็นในเรื่องของเมล็ดพืชเต้นระบำ โดยอุปกรณ์ที่คุณครูใช้จะประกอบไปด้วย แก้วน้ำค่ะ โซดา น้ำเปล่า น้ำตาลทรายก้อน หลอดที่คุณครูได้ตัดเป็นชิ้นส่วนชิ้นเล็กๆนะคะ มีลูกโป่ง มีเมล็ดถั่วเขียวอยู่ด้านในด้วยนะคะ และถ้าหากพร้อมแล้วคุณครูจะขอเริ่มการทดลองเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งจะให้นักเรียนเตรียมแก้วไว้สองใบ โดยแก้วใบแรกคุณครูจะใช้น้ำเปล่าค่ะ เทลงไปเลย นักเรียนลองสังเกตฟองนะคะที่อยู่ในแก้ว สำหรับน้ำเปล่าเห็นฟองหรือเปล่า และอีกหนึ่งใบคุณครูจะขอเทน้ำโซดาค่ะ เห็นความแตกต่างไหมคะ เกิดอะไรขึ้น อ่าสำหรับแก้วน้ำโซดาประกอบไปด้วยฟองเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ถ้าหากคุณครูจะใส่เมล็ดถั่วเขียวลงไปล่ะคะ สำหรับแก้วน้ำเปล่า เมล็ดถั่วเขียวเมื่อลงไปอยู่ด้านในก็จมลงไปเลย แล้วสำหรับน้ำโซดาล่ะ อ๋อ เมล็ดถั่วเขียวมีการขยับขึ้นลงอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะนั่นก็เพราะว่าฟองอากาศที่เคลื่อนที่จากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบน ได้จับเอาเมล็ดถั่วเขียวและพาเมล็ดถั่วเขียวขึ้นด้านบนไปด้วย เมื่อฟองแตกก็จะหล่นลงมาเหมือนเดิมค่ะ นักเรียนลองสังเกตความแตกต่างดูนะคะ แล้วถ้าหากคุณครู ใส่น้ำตาลทรายก้อนลงไปล่ะคะเกิดอะไรขึ้น มีฟองอากาศออกมาจากน้ำตาลทรายก้อน แล้วถ้าหากใส่ในแก้วน้ำโซดาล่ะคะ อืม ฟองอากาศเยอะแยะมากมายออกมาจากก้อนน้ำตาลทรายค่ะ แล้วถ้าหากคุณครู ใส่ หลอดที่คุณครูได้ตัดเป็นชิ้นเล็กๆไว้จะเกิดอะไรขึ้นนะ อ่า สำหรับแก้วน้ำโซดาก็จะมีฟองมาเกาะอยู่ตามหลอดเต็มเลยค่ะขอซูมให้นักเรียนได้ดูเห็นชัดๆนะคะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งวิธีในการทดลองเมล็ดพืชเต้นระบำค่ะ และอีกหนึ่งวิธีในการทดลองคุณครูจะขอใช้ลูกโป่งค่ะสวมเข้าไปที่ปากขวดโซดา ตอนนี้คุณครูใส่ไปแล้วนะคะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ถ้าหากคุณครูเขย่าขวดโซดาเมื่อไหร่ นักเรียนลองสังเกตนะคะ เห็นไหมคะลูกโป่งสามารถโตขึ้นได้เต่งตึงมากเลยค่ะตอนนี้โดยที่คุณครูไม่จำเป็นต้องเป่าลมใส่ลูกโป่ง เราทราบไหมคะว่าอากาศที่อยู่ในขวดคือก๊าซอะไร และนี่ก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะที่ปกติแล้วเราจะไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ในน้ำโซดามีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เมื่อคุณครูทำการเขย่าน้ำโซดาก็จะปล่อยสารของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา กลายเป็นอากาศที่อยู่ในลูกโป่งจริงๆแล้วถ้าหากคุณครูเขย่านานกว่านี้แรงกว่านี้นักเรียนคิดว่าลูกโป่งจะใหญ่ขึ้นไหมคะสามารถไปลองทำการทดสอบแบบนี้ดูได้นะ และสิ่งที่นักเรียนต้องไปบันทึกในวันนี้คุณครูจะให้น้องได้ลองทำแบบนี้ดูค่ะ แล้วจับเวลาให้คุณครูหน่อยได้ไหมคะว่า ฟองอากาศจะออกมานานแค่ไหน เมล็ดพืชสามารถเต้นระบำในน้ำโซดาได้นานเท่าไหร่ ถ้าหากน้องมีนาฬิกาสามารถใช้นาฬิกาจับเวลาได้จะยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ วาดรูปและส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ